อาสวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวอร์โซน วันนี้ผีตานีปลายหวีเหี่ยว จะมาโดดร่มกันเป็นยังไงไปดู คนข้างๆมันน่าหักคอจริงไปแล้วครับพี่ ถึงพื้นแล้วจ้า ได้ปืนแล้วเช็คบนฟ้ากัน ไม่มีวะ ลงไปหา อ้าวอาจารย์เอ๋ยืนซื้อลอตเตอรี่เหรอเพื่อนมาให้คอไส้ดีเอาสู้สู้อยู่เฉยๆฉันจะหักคอแก หักแขนก็ได้นี่ แอะนี่หักคอไปเลย เฮ้ยวิ่งมาให้หักคออะ <laughs> ไอตัวแสบ อยู่เฉยอยู่เฉยเฮ้ยสู้สู้นี่แหละสู้เหรอ กับบอทนี่เก่งจริงๆเลย อ้าวเรียกฉันอย่างนั้นเหรอเพื่อนแป๊บนึง นี่เฮ้ยโอ้โหวิ่งตัดหน้า โอ้ยแกนี่วิ่งผ่านเลนไปเลย ไม่ดู ตาตีตาสาอะไรเลยเขายิงกันเนี่ย เฮ้ยขอให้เกมนี้บอทเยอะๆนะ จะได้ไม่ต้องตึงมากยังไงล่ะ แต่เอ๋ไอผีญี่ปุ่น ไอไหนไม้หักคอไส้ดี โอ้ย หาวิ่งชิวเลยนะจะเห็นแกละเพื่อน ฉันจะเข้าไปหา ไอเสียงอยู่ข้างบน นั่นไงโหเปิดประตูซะดังเลย ฉันได้กลิ่นความกลัวของแกเฮ้ยอยู่ข้างล่าง ฉันเห็นแกแล้วเฮ้ยไอตัวแสบเฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาระเบิดไฟไหมนี่เนี่ย ต้องเผาทั้งเป็น ไม่ไปว้าฮ่า ขอของหน่อยนะจ๊ะ โอ้ตรงนั้นยังเดือดเลยเว้ย เฮ้ยใช่เหรอวะ อุ้ยยังไกลเฮ้ยมองไม่เห็น โอ้ไกลเกินพี่จ๋า มาวิ่งมาใกล้ๆแล้วแกจะรอดอีกไหมฮะ ไกลแล้วโอ้โห ยังไกลอยู่ดี แค่เนี้ย เฮ้ย airdrop ใกล้ๆเลย เฮ้ยแกจะวิ่งมาเอา airdrop เหรอนั่นมันของฉัน นี่เป็นไงล่ะ คนมีบุญเท่านั้นที่จะได้ประครอบครองเนาะเฮ้ยแกก็อีกคนเหรอ เป็นของฉัน ฉันหวงของฉัน มาใครจะมาสังเวยปืน airdrop ของฉัน ฉันเตรียมมาเพื่อมาขับเฮ้ยนั่นไงโอ้โห เฮ้ยไอ้คนจีนที่มันศพอยู่ข้างๆ airdrop นี่หว่า แกคงเครียดแค้นสินะ เอายิงกันเอา mark ไว้ แล้วฉันจะไปหาแถวๆนั่นแหละเออนั่นแหละไป ไปข้างหน้านี่เอง แกพลาดละเพื่อน แกยิงกับใครอ่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยสานต่อให้เองอ้าวไหนวะเฮ้ยนั่นเปล่าวะ เฮ้ยนั่นไงคือว่าอยู่ นี่แหละไอตัวแสบนี่ พี่ไปแล้วจ้า เฮ้ยคนบนฟ้า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ยมันโค้งเข้าไปตึกฉันเห็นกันละเพื่อน ไปไปไป นี่ไงรูนี้แหละ ต้องอยู่ในห้องนี้แน่เฮ้ยนี่ไง ว่าไงเพื่อน ตกใจแล้วสินะ วิ่งเข้าวงก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเล่นยาก เฮ้ยเสียงรถ โอ้โหรถซิ่งอะเพื่อน รอฉันด้วย โอ้ยขับหน้าตั้งเลยไม่รองั้นเหรอ ทำไมไม่มีน้ำใจกันเลย อ้าวคนบนฟ้า โอ้ลอยมาเลยเว้ย แกมาโอ้โหถูกที่ไอ้ นั่นนี่หว่า จำชื่อมันได้ แกนี่ตายซ้ำตายซากจริงๆนะเพื่อน ไปทางนี้นี่ ที่ไหนยิงกันที่นั่นมีเราไป อาจารย์เอ๋เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันสู้เว้ย เอาเรื่องอะเอาเรื่องอะ เฮ้ยบนฟ้าอย่างไกล ไปต้องตามไปซ้ำ มันน่าจะลงแต่แถวนี้แหละ เออ โอ้โหต้อนรับด้วยระเบิดเลยเพื่อนเฮ้ยนั่นไง ไอ้แมลงสาบ เอาโล่ห้อยมาด้วยเนี่ย มาถึงแล้วกระท่อมน้อย นี่ต้องเช็คก่อนเดี๋ยวไม่ใช่พวกแอบนะ เฮ้ยได้ไง กำลังวิ่งมาหาฉันเหรอ แกมาเที่ยวกระท่อมน้อยของฉันเหรอนี่เนี่ยเคกบาลหักแขน ทืบอะไร ฉันรู้นะว่าแกจะมาขอหวยฉัน ฉันไม่ให้หรอกนี่ เฮ้ยเสียงสไนเหรอวะ เฮ้ยได้ไงใช่เหรอวะเห็นแล้วมันจอดอยู่นั่นไง นี่ฉันว่าแกต้องอยู่บนแทงเนี่ยเฮ้ยฮาคิ เฮ้ยอะไรเนี่ย ไหนไหน แกมันขี้ตุ๋ยจริงๆเลย ไหนออกมาสิ ว่ามันอยู่ข้างบนนี่แหละ นี่ไงรถมัน ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยเสียง มาเตรียมปืนพร้อม แม่ค่อยๆเปิดประตูด้วยนะเอ้ยนี่มี มารยาท เฮ้ยเมื่อกี้ยิงไม่ออกอ่ะ แสงไอ้นี่มีของดี เอาเลเซอร์ฟรีภาษีประชาชนเฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นแดงๆนี่ว่า มีตัว นั่นไงว่าแล้วนี่ ใครมันไปเก่งกาจต้านจรวดไหวฮะเอาไปไหนละ ฮะเอาหุ้ยอุ้ยโดน เฮ้ยวงเข้าวงก่อน เจ็บแล้วน่ะชิดูเลย ไหนวะ อีตัวแสบ หนีไวจริง ไอ้ปีนเข้าบ้านก่อน ไปเล่นบ้านในวงดีกว่าเฮ้ยฮาคิ เฮ้ย แน่วิ่งตามหลังกันนะเพื่อน จะมาขอหวยฉันนะ ฉันไม่ให้ หมุนตัวไปหนึ่งทีชวบ ว่าต้องมีคนวิ่งไปเอา airdrop แน่เลย เฮ้ยได้ไง โอ้ย แกจะไปเอา airdrop อย่างนั้นเหรอ นี่ดักรอเลยเดี๋ยวพวกมาเอา airdrop ฉันจะหลอยมันตรงนี้แหละ แล้วศพอ้าวที่ยิงไว้นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยแสง snipe ปืนฉันจะรู้นะเพื่อน แสง snipe มันแยงตามันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกินขมับแม่ง
ก็ยังจะเล่นมุกนี้นะ มันยังดักอยู่ที่บ้านนี่แหละ ว่าต้องมีบ้างแล้ว ออกมาแถวนั้นออกมาโชว์ตัวซะหน่อยดีกว่าแล้วได้ไงกำลังวิ่งกับเพื่อน ไปนี่เนี่ย ขอของหน่อยนะครับเอาไปเลย เอาจะวิ่งลกๆทำไมวะเนี่ย กลับไปเล่นในบ้านดีกว่าเหมือนเดิม ออกมาล่อปืนเฉยๆบ้านหลังนี้เลยครับลูกพี่ บ้านน่าสงสัย รอฟังข่าวดีเลย Impact no hit อยู่เงียบๆกันหมดเลยเว้ย ปุ้งปังปุ้งปังหน่อย ฮะเฮ้ย มาได้ไงพี่โอ้โห พี่ย่องมางั้นนะผมตกใจหมดอี ปืนมันสีจ้าบจังสีชมพูเลย นั่นไงโอ้ยพี่ก็เล่นแรงเกิน โอ้ย มาจากไหนวะเอ้ยแอะ <laughs> หงายท้องเลยโอ้โห โหดเกินพี่จ๋า เดี๋ยวแกได้เจอดีแน่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกาะยิงไม่ค่อยมีอยู่โอ้ย ไอตัวแสบ มันอยู่บ้านข้างหน้านี้แน่ เดี๋ยวกลับเข้าไปเอาเกาะก่อน มากลับมาแล้ว ไหนสังเกตการณ์กัน นี่แหละตรงสองกระต๊อบนี่แหละ เราเลยกระต๊อบเฮ้ยแดงๆครับเฮ้ยได้ไง โอ้บุงบังบุงบังไปครับ ขอผมด้วยคนนะครับพี่ตัวสุดท้ายแล้วขอรอเลยนะเอาปีนสิครับ นี่ตรงนี้แหละ เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ย ข้างบนนี่แหละ เฮ้ยระเบิด ดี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  โอ้ย อันนี้มันระวังตัวเว้ย เดี๋ยวแกต้องเจอสเต็ประเบิดควัน combo กับ scope จับความร้อนยังไงล่ะปีน ไหน ไม่เห็น เฮ้ยข้างๆมีหน้าต่างนี่หว่าจำได้ไปตื้อนั่นแหละ อาจารย์เอตัวเองไงครับผีญี่ปุ่นแกมีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่าฮะ
พี่เหยียบระเบิดผม
<laughs> อะไรวะเนี่ย มัวแต่ลีลาโอ้ย ก็ต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย